คณะกรรมการและศิษยานุศิษย์นำโดยดรเสมองิ้วงามหรือป๋องสุพรรณและเอพุทธศิลป์พร้อมกับทีมงานได้จัดงานอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อยสอง ปี พระราชมงคลวัชราจารย์ หรือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ โดยหลวงพ่อพัฒน์ได้ชมผ่านไลฟ์สดของคณะลูกศิษย์ เนื่องจากยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร โดยมีพระธรรมภาพิลาเจ้าคณะภาคสี่วัดคูยางพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระเทพปริยัติเมธี เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์และคณะสงฆ์ และพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีนายกิติลิ้มสิริชัยนายอำเภอหนองบัว พันตำรวจเอกเดชาศรีชัย ผู้กำกับการสภ.หนองบัว และข้าราชการพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมในพิธี โดยภายในงานคณะศิษย์ได้จัดให้มีโรงทาน และแจกวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ และยังมีการแสดงคณะมังกรอำเภอหนองบัว และในภาคกลางคืน มีการแสดงหมอลำให้ประชาชนได้รับชมด้วย
วันนี้วันเกิดหลวงปู่ในวาระหนึ่งร้อยสองปี ก็ไม่มีอะไรมากครับ ดูแลหลวงปู่อย่างดีนะครับ ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วง ดูแลอย่างดีแล้วตอนนี้หลวงปู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ มีพยาบาลมีคณะแพทย์ดูแลอย่างดีนะครับ แล้วก็วันเกิดปีนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ป๋องสุพรรณนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ ช่วยจัดงานยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ อายุครบร้อยสองปี ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้หลวงปู่อายุยืน จนถึงร้อยยี่สิบปี ตามที่หลวงปู่ตั้งใจไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของชาวอำเภอหนองบัว และศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
ครับเนื่องในโอกาสที่ หลวงปู่อายุครบ ร้อยสองปี พวกผม ศิษยานุศิษย์ก็ขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกศิษย์ลูกหายาวๆนานครับ